พี่เป้า
หนึ่งสองสามปึ๊บ ไม่สกปรกนี่ มันไม่สกปรกก็ตายเลย
<laughs> น้องไปไหน น้องไปไหน กลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย ดีค่ะดีค่ะ นู่นนู่นน้องเปา
ไม่ออกไปนะรถชนเนี่ย ล้างมือก่อน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปเร็วๆเอาบ๊ายบายบ๊ายบายพี่พยาบาลหน่อยบ๊ายบาย โอ้ มองเลยเร็วๆเร็วๆเร็ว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 
นี่
ผู้ปกครองนั่งรถกอล์ฟไหมคะ
รถเยอะ
ไม่ค่ะถอดนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่เขาถามอยู่นั่งรถกอล์ฟไหม
นี่แค่นี้เอง
ไปพี่เป้า รถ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 
นี่คือโทรไปหาไม่เข้าเลย เป็นคนอิสราเอลอิสราเอลนะเรื่องสมมติแล้วก็รู้ ไม่รู้ใครไม่รู้วางแม่งเลยไม่รู้เรื่อง
นี่ฮะ
ไม่ใช่ข้างหลัง
โอเค ถึงแล้ว bye bye มาครั้งนี้ไม่นั่งรถกอล์ฟ bye bye
ไปที่ฝั่งนู้นดิเธอเปิดแล้วสองคน no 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 อย่าก้าวอย่างนั้น เด็กนี่เป็นรอย ถอดอันนี้ออกอย่าเพิ่ง